เชื่อ เราชิคแมนเราไปกันเถอะไปจัดการไอ้ด็อกเตอร์ตัวนั้น โอเคเอาล่ะไปกันเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ โอเคเอาล่ะเราไปกัน ตรงนั้นด็อกเตอร์อาจจะอยู่ ไป เฮ้ย มันมีพวก Skibidi อยู่พวกนี้ เฮ้ย Skibidi เฮ้ย ทำไมมันไม่เห็นพวกเราวะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่เห็นเราทำไมเราร้องหนได้ เออเดี๋ยวไปเรื่องกับมันเลยอ๋อเดี๋ยวมันจัดการเรา โอ้โห ไปกันเถอะ โอเคเอาล่ะไป คุณจะปิดเหรอ เออ เฮ้ยเดี๋ยว ด็อกเตอร์มิสบูมเป็นไปไม่ได้ที่ด็อกเตอร์จะมาเปลี่ยนเป็น ว่าไงล่ะเรนเฮ้ย เอ้ยปิดมันรู้ทันว่าเราอยู่ในนี้ bye bye ได้ล่ะนะ โอ้นี่ไง เลเซอร์โอ้เลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์ลู ตาจะไปไหนหรอด็อกเตอร์ ลาก่อน มาตัวตัวผมมา ได้ ไอ้เจ้า คาเมล่าแมนโอ้โอ้เออก็ดีก็อยู่กันแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ ไม่ไม่นะเพื่อนติโอ้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนไม่ ไม่แบ็คซิเกอร์แมน นี่ไอ้โดนรับแสงรับเสียงเออใช่ นี่ เออเออทำไมมา ขาขาดเลย ไม่นะแบ็คสติกเกอร์แมนจะยิงหัวพ่อ ตายเลย bye bye ได้เหรอ เทคโนโลยีของกู ออกมา ควันหายควายอี ควันหายแล้วกู หืม เอ้ยจะไปไหนอ่ะ เอาวุธลับ ไปก่อนแล้วดีเร็วไอ้ปูเร็วจะมาแล้ว เฮ้หล่ะเลิกมาไหน ไปไหน ไปไหน พวกเราเข้ามาแล้ว ยิงแม่งเลย ยิง โอ้ย อะไรวะมันยิงมันจังวะ เอ๊ะเอ๊ะคิดว่าจะหนีไม่ได้นะเฮ้ยอะไรวะ เราควบคุมอยู่แล้ว นายออกไปเลยออกไปไอ้หัวล้านไอ้เหี้ย แกคิดว่าจะหนี แกคิดว่าจะหนีไปรอดเหรอไม่มีทางหรอกนะ เอ้กูดีไม่รอด ว้าช่วยกูด้วย แกจะหนีไปไหน ว้า หนีไม่ได้ดี ออสเปอร์แมน มึงทำกับกูไอ้ตอน อี พี ที่สามสิบสอง มึงโดน ชี้ไอ้ด็อกเตอร์ตีเอาปรสิตมาใส่หลังกูนี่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 โอ้โหเกินไปแล้วเพื่อน นี่ ด็อกเตอร์ซิ่งหายใจเลย ประเด็นต้องออก ไม่จะตบจะตาร์ทอะไรเลย เป็นไรหรอก ไม่นะพี่พิกแมน นายยังไหวไหมเพื่อนฉันขอโทษที่ทำตอนนะ ไม่ ก็เสียใจด้วยนะ ฉันพิกแมน เฮ้ย ทำไมหน้าจอฉันแบบนี้ เฮ้ย นั่นมันสูตรฟ้าเฮ้ยสูตรฟ้านี่นะ เฮ้ยนั่นมันสองเฟสคาเมล่าแมน นี่นะ ฉันฉันฉันคิดว่าพวกแกตายไปแล้ว แกไม่ตาย โอ้ยน้ำพุง เอาล่ะเอาล่ะไอพวกคาเมล่าแมน
Well done. Thanks to you,
ฉันก็ขอบคุณที่คิริ
that scientist is.
โตะมากเลยนะที่ ทำให้ด็อกเตอร์นั่นตาย
However,
ฉันขอบคุณจริงๆเพราะไอ้เจ้ายูเอฟโอนั่นอาจจะหนีไปแล้ว
bigger threat is That's why
เพราะว่าเราจะเจอมันอีก
certain have to remain secret.
เอามานี่ขอบคุณมาก
There is no evidence left,
จำเอาไว้ นะคิริโตะ ฉันก็ยังแอบดูแกอยู่
except one thing. This battle,
แกก็ยัง อยู่ที่ตรงนี้
you did not survive.
แต่แกก็ต้องตายเพราะว่าแกรู้ความลับของฉัน พูดอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตาย ทำไมตัวเรา มีไฟขึ้น ไม่นะคิริโตะไม่ต้องมายุ่งกู ไททันคาเมล่าแมน อะไร